สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอ Khamkhuankaeo จังหวัด Yasothon นะครับ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับชาวบ้านก็จะเรียกว่าบ้านลุมพุกนะครับบ้านลุมพุก ก็คือหมู่บ้านนี้เป็นที่ตั้งของอำเภอคำเขื่อนแก้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าอำเภอคำเขื่อนแก้วนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับข้างหน้า เป็นแยกไฟแดงขนาดใหญ่นะครับตัดกับถนน เขาเรียกถนนแจ้งสนิทนะครับตรงนี้ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเลี้ยวขวาก็ไปนั่นแหละครับอำเภอเขืองในไปอำเภอเออไปเขืองในแล้วก็ ไปจังหวัดอุบลราชธานีถ้าเลี้ยวซ้าย ก็ไปเมือง Yasothon หรือว่าจังหวัด Yasothon นะครับขวามือเป็นตลาดสดนะครับ โอ้คึกคักทีเดียวครับผมมองดู ทางด้านขวามือเป็นตลาดสดของอำเภอ Khamkhuankaeo นะครับคนมาจับจ่ายกันเยอะเลยซ้ายมือ เป็นโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้วนะครับ ด้านหน้าก็เป็นสี่แยกไฟแดงขนาดใหญ่นะครับถนนแจ้งสนิทเลี้ยวขวาไปอุบลราชธานีเลี้ยวซ้ายไปจังหวัด Yasothon นะครับนี่ผมจะพาทุกท่านเลี้ยวซ้าย ไปจังหวัด Yasothon กันนะครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศของอำเภอ Khamkhuankaeo จังหวัด Yasothon ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ถนนกว้างขวางดีทีเดียวครับถนนของอำเภอ Khamkhuankaeo มุ่งหน้า Yasothon ไป Yasothon อีกยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับจากอำเภอ Khamkhuankaeo ข้างหน้าเห็นมีป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัด Yasothon นะครับ ก็มีสัญลักษณ์รูปสัญลักษณ์รูปคางคกนะครับแล้วก็พระธาตุ พระอานนท์ประเพณีมาลัยข้าวตอกนะครับ Yasothon ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวอำเภอ Khamkhuankaeo จังหวัด Yasothon นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ